สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมวันนี้มาพบกับ First One Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมากิน กุ้งสดนะครับ แล้วก็ปูดาวนะครับ อันนี้ทำเองเลยนะครับ ไม่มี คือวันว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วเราก็ มีหัวกุ้งทอดนะครับผมดู เป็นตาแซ่บเนาะ วันนี้เราจะไม่พูดมากครับ กินกันเลยดีกว่า นี่ น้ำยำน้ำต้มที่เราทำเองหมดเลยนะครับ โอเค ราดลงไปเลย โอ้ ระดับนี้แซ่บแน่นอน คน กินไม่หมดแน่เลย อร่อยอ่ะ หัวกุ้งที่เหลือเราก็มาทอดใส่กับกระเทียมครับ แล้วก็ปรุงรส ใช้ได้นะเนี่ย ทำมั่ว คือไม่ได้ทำตามใครเลยนะครับ ทำมั่วหมดเลย มาต่อกันที่ปูม้า <coughs> ไม่ใช่ปูดาวนี่หว่า คล้ายๆกันครับ เหมือนกันเดะเลย แทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย ครับ ดูเนื้อมันนะครับ มันมีเนื้อด้วย ใครดูตอนกลางคืนก็ ขอโทษด้วยนะฮะ มันไม่ไหวแล้ว มันอร่อยมาก เต็มปากเต็มคำ อร่อย คนเลยทำอาหารอร่อย ขนาดนี้ กระดองปูตัวนี้ โอ้อิ่ม เหลือแค่นี้ ก็ไม่เยอะมาก แต่ว่าอิ่มมากเลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม อิ่มมากเลยกินไม่หมด ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปกินแบบนี้หรือว่ากินอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม อย่าลืมไปตามดูคลิปอื่นๆของช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย